มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นกยลดาจี้สังคมไทย มีแต่ห้องน้ำชายและหญิง ไหนล่ะของ LGBTQ ล่าสุดโดนจวกยับ นี่คือความหลากหลายของเพศสภาพหรือความเยอะกันแน่ ได้คืบจะเอาศอก กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากนะคะ เมื่อนกยลดาส่วนยศ อดีตนางงามและนักการเมืองสาวข้ามเพศชื่อดังวัย 45 ปี ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดผ่านทาง Facebook ส่วนตัว กล่าวถึงประเด็นดราม่าห้องน้ำสำหรับ LGBTQ ที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยนะคะ โดยเรียกร้องให้มีการสร้างห้องน้ำ ห้องน้ำไม่แบ่งเพศ ในโรงเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาล เพื่อปลูกฝังความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศตั้งแต่เด็ก นกจี้สังคมไทยมีแต่ห้องน้ำชายและหญิงไหนล่ะของ LGBTQ ล่าสุดนะคะ โดนจวกยับ นี่คือความหลากหลายของเพศสภาพหรือความเยอะกันแน่ ได้คืบจะเอาศอก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ